สวัสดีค่ะ กลับมาอีกแล้วนะคะ กับช่อง mayderr ของเรานะคะ จากที่ห่างหายไปนานมาก สามสี่ เดือนเลย ก็นะคะ กลับมาเจอกับเมย์คนเก่าคนเดิมคนนี้นะคะ ก็อืม ขอโทษก่อนเลยที่หายไปนานมากนะคะ หายจนแบบทุกคนลืมช่องไปแล้ว ยังไม่ได้ปิดช่องนะ ยังอยู่นะคะทุกคน แต่ว่าเราห่างหายไปนานขนาดนี้ ถามว่าไปทำอะไร เราก็แบบไม่ได้ทำอะไรเลยนะทุกคน เอาจริงแบบอยู่ห้องอย่างเดียวด้วยความที่สถานการณ์โควิดอย่างนี้นะคะ ก็ทุกคนอยู่ห้องใช่ไหม เอยอยู่บ้านใช่ไหม ก็แบบว่า อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะคะ <laughs> เราก็อยู่ห้องเหมือนกัน เราไม่ได้กลับบ้านด้วย ด้วยความที่แบบว่า เออ ก็คือใช้ชีวิตเด็กหอที่แท้ทรูอะทุกคน แล้วเราก็อยากมาอัปเดตนะคะว่า อ่า เราทำอะไรอยู่ เราอยู่ห้องทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็อยาก มาอัปเดตข่าวสารกันเนาะ ต่อไปก็อาจจะจะพยายาม ไม่ใช่อาจจะจะพยายามทำคลิปเยอะๆ ทำคลิปลงให้คนดูบ่อยๆ อย่างน้อยเรา เราเองก็ได้ทำอะไรแบบ มันไม่ได้ว่างอะทุกคน แต่ว่าเราใช้ชีวิตอยู่แบบว่างๆมาก แล้วทีนี้เราก็จะแบบว่า คือบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้ที่เมย์ถ่ายคลิปใช่ไหม เมย์ก็อัดคลิปจากมือถือ แล้วก็ตัดต่อจากมือถือเนาะ แล้วพอรอบนี้มากลายเป็นว่ามือถือเราเสียเว้ย มือถือเราพัง แล้วเราก็เลยแบบว่าไม่ได้ถ่ายเลยเลย เราก็รอโทรศัพท์จากแม่ แต่ว่ากลายเป็นว่าเหมือนมันโดน มันมาถูกกับช่วงสถานการณ์โควิดพอดี เราก็เลยแบบว่ายังไม่ได้ซื้อเครื่องใหม่นะคะ เราก็เลยแบบยังไม่มีอุปกรณ์อะไรทำ เราก็เลยแบบว่าไม่ได้ไปไหนเลย อะไรก็แบบงานก็ไม่ได้ทำ เรียนก็ไม่ได้ไปเรียนใช่ไหม มอปิด แต่ว่าไม่ได้กลับบ้าน กลับบ้านไม่ได้ด้วยความที่แบบว่า เราก็ดูจากทางรัฐอะเนาะที่เขาบอกว่าเออแบบพยายามเลี่ยงการเดินทางจาก ที่ในกรุงเทพหรือว่าที่ไหนก็ตามแบบเดินทางข้ามจังหวัดอะไรเงี้ย เราก็เลยแบบเออไม่ไป เราอะกลัวว่า เราอะจะติด คือ บอกไว้ก่อนว่า คือเราอะไม่ได้กลัวว่าตัวเองติดแล้วก็แบบว่า ถามว่ามันกลัวไหมมันก็กลัวนะเว้ย แต่แบบว่ากลัวว่าตัวเองติดแล้วเราไม่รู้ตัว แล้วพอเรากลับบ้านไปใช่ป่ะ หรือว่าเราขึ้นรถเราเดินทางแล้วเราจะไปติดระหว่างทางอะ พอไปถึงบ้านใช่ป่ะ เรามีน้อง น้องที่แบบเล็กๆแบบ อนุบาลสองอ่ะ แล้วก็ปสองอะไรเงี้ยใช่ป่ะ แล้วก็จะมีแม่มี ก็มีคนแก่อยู่บ้าน เรากลัวแบบว่าเราเห็นข่าวที่เขาบอกว่าวัยรุ่นติด แต่ว่าภูมิต้านทานมี มันไม่ออกอาการ แล้วพอไปติด พอกลับไปที่บ้านใช่ป่ะ แล้วก็ไปติดคนเฒ่าคนแก่อะไรเงี้ย แล้วก็พวกเด็ก คือมันอันตรายมากนะเว้ย เราก็แบบห่วงคนที่บ้าน แล้วเราก็ save ตัวเอง save คนที่บ้านด้วย เราก็เลยเลือกที่จะอ่ะ อยู่นี่ดีกว่า คือตอนแรกอ่ะ เรากะว่าเราจะทำ react อ่า ซีรีส์ เพราะว่าเราก็แบบไม่ได้ทำอะไรเลย อยู่ห้องเราก็ดูซีรีส์ อ่านการ์ตูน อ่านนิยาย ดูการ์ตูนอะไรเงี้ย แล้วก็นอนแต่ละวัน คือแบบพยายามจะหารายได้ แต่ว่าทำก็ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีนะคะ แล้วก็แบบคิดอยู่ว่าขายของออนไลน์อะไรเงี้ย เออ แล้วก็แบบกำลังเริ่มต้นเนาะ แต่ว่า ก็แบบว่างว่างๆอ่ะไม่มีอะไรทำแก้เบื่อเลย ก็เลยแบบคิดว่าเออเราอัด YouTube ดีกว่ากล้องอะไรก็ทำได้ละมั้งตอนเนี้ยอะไรเงี้ยก็แบบว่าอัดไปเถอะอะไรเงี้ยก็คืออยากมันหายจากช่องนานเกินไปอะทุกคน ตอนนี้ก็แบบว่าเหมือนแบบว่ายูยูทูบเบอร์กำลังรุ่งอาชีพยูทูบเบอร์นี่คือแบบว่าทุกคนแบบปังกัน แต่ว่าอาจจะไม่ใช่เรา <laughs> เราก็เลยแบบทำเราทำเพราะว่าเราอยากทำเราทำเพราะว่าอยากให้คนดูแล้วก็แบบว่า happy เวลาดูเราอะไรเงี้ยมานั่งฟังเราบ่นอะไรก็แบบทุกคนอาจจะแบบมึงพูดอะไรของมึงเนี่ยอะไรเงี้ยโดยเฉพาะเพื่อนอะพวกพวกเพื่อนอะก็แบบเมย์ทำคลิปอะไรเนี่ย ก็คือแต่ไม่เป็นไรก็คือเราอยากทำเราอยากให้อย่างน้อยเราก็อัปเดตตัวเองให้แม่กับน้องดู คือเนี่ยคือสาเหตุหลักเลยนะเว้ยแบบว่าแม่กับน้องเราอ่ะจะจะเข้าดูช่อง YouTube เราอยู่แล้วเว้ยแล้วก็แบบว่าเขาจะได้รู้รู้ว่าชีวิตประจำวันของเราเราทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยมากกว่าการที่แบบพิมพ์ไลน์ตอบกันเนาะมันก็โอเคมากกว่าแหละ ก็ตอนนี้นะคะเราแบบมี challenge ที่แบบว่าอยู่ในใจเยอะมาก คือจริงๆอ่ะอยากทำแบบ challenge ลดน้ำหนักอ่ะอย่างน้อยคือแบบเราทำเพื่อตัวเองอ่ะเออ ก็คือน้ำหนักมันไม่ มันไม่ขึ้นก็จริง แต่ว่าเราอยากให้มันลดกว่านี้ด้วยความที่ว่าเปิดเทอมมาแล้วก็อยากว่าอ่าดูแลตัวเองผอมลงอะไรเงี้ยให้คนทักบ้าง บางทีก็อยาก cast เกม แต่ว่าเราเล่นเกมไม่เป็นนะ บางทีเราก็อยากสอนแต่งหน้าแต่ว่าเราก็แต่งหน้าไม่เก่ง หรือว่าบางทีเราก็อยากทำอาหาร แต่ว่าเราก็ทำอาหารไม่ได้ เราอยากทำคลิปแกล้งเพื่อน แต่เราก็ไม่รู้จะแกล้งอะไร เราอยากคลิปทำคลิปแกล้งแฟนนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่มีแฟน เออ ก็คือแบบไม่รู้จะทำคลิปอะไรนะคะ ก็อาจจะรอดูคลิปคลิปถัดไปนะคะว่าเราจะทำอะไรนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปหน้านะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วก็คลิปนี้เรามาแค่มาอัปเดตกันเนาะว่าเออเราทำอะไรอยู่อะไรอย่างนี้ แล้วก็อยากให้ทำคลิปอะไรนะคะ ก็อย่าลืมเม้นไว้ข้างล่างด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงรอชมคลิปหน้าของเราได้นะคะ ก็คลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ เพื่อที่จะรอดูคลิปถัดไปของเมย์นะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย